ชนว่าเท่าใดก็ดีใจนำอีหล่าเพราะว่าหยังเพราะว่าหนึ่งล่ะอีหล่าก็สิได้อ่าไปจ่ายค่าบ้านนะครับเนาะยังรบกวนให้เด้อครับเด้อฝนตกพี่น้องบ่มีหม้องไป <laughs> สิออกไปหาถ่ายนำอ่าธรรมชาติดีๆก็ออกไปบ่ได้นะครับ ที่บ่ชนไอ้บ่ชน <laughs> บ่าวชนได้ข่าวมาก็คือว่าเออสุดยอดครับสุดยอด สุดยอดหลาย พลัง เอฟ ซี นี่มีมีมีมากมายมหาศาลนะครับ พลัง เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มากมายมหาศาลแล้วก็บ่แม่นแต่ เอฟ ซี ที่ของน้องอุ๋งอิ๋งของบอสโจเท่านั้นนะครับเนาะ เอฟ ซี ที่นะครับที่เพิ่นฮักศิลปินคนต่างๆภายในวงนะครับ ท่านพี่น้องเอฟเอ่อได้เห็นได้เห็นคลิปหรือเห็นหยังที่เพิ่นไปถ่ายอ่าถ่ายมาลัยนะครับ ที่เพิ่นเอามาตั้งไว้หน้าเวทีนะครับก็มีของศิลปินหลายๆคนที่ผมเห็นก็คือของเข็มกมลชัยของไดมอนด์เซอร์ไพรส์อ่าศิลปินของเจ้าของอ่าศิลปินที่เจ้าของมักเจ้าของแพงนะครับหลายแฮงพี่น้องมันจังไดก็บ่จบบ่หมดภายในมื้อนี้แน่นอน แล้วผมเชื่อว่า เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งติดตามวงสาวน้อยก็เบิ่งบ่ครบคือผมนี่แหละนะครับว้ายผมเบิ่งแล้วประทับใจพี่น้องประทับใจในพลัง เอฟ ซี ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแล้วก็พลัง เอฟ ซี ของทุกคนของศิลปินทุกคนนะครับสุดยอดมากเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่มอบมาลัยน้ำใจให้อีหล่าน้อยเนาะแล้วก็หลายๆอย่างที่ที่เว้าบ่หมดเว้าบ่บ่เกลี้ยงนะครับนี่ผมไปเบิ่งคลิปอ่าเสี่ยนนท์เพิ่นก็อ่าเอามาลัยน้ำใจเพิ่นนี่เพิ่นเฮ็ดให้ลูกน้องเพิ่นพร้อมเออนี่ล่ะคืออ่าจังที่มันมีสุภาษิตที่ว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับเนาะเป็นคำที่ใช้ได้ตลอดแล้วก็อ่าบ่ไม่มีเขาไม่มีเราจังซี่นะหมายถึงว่าไม่มีเขาไม่มีเราไม่มีเราก็ไม่มีเขาคือว่าทุกอย่างมันต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับเนาะน้องอุ๋งอิ๋งก็พึ่งเอ่อก็เคยหยังก็สิดังได้ก็ย้อนพลัง เอฟ ซี ก็ย้อนอ่าพ่อแม่คอนวอยอ่าพ่อไอ้พี่ๆแดนเซอร์แล้วก็ช่างแต่งหน้าทุกทุกทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมหมดเลยนะครับทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมหมดเลยก็สิเห็นว่าอ่าแต่ละคนก็เริ่มจะนะครับเอามาไล่นำใจไปอ่า ให้พี่ๆพ่อๆแม่ๆคอนวอยนะครับเนาะแล้วก็ทีมแดนเซอร์นะครับมีมีเห็นเดี๋ยวก็จะจะมีคลิปทยอยออกมาให้เห็นเรื่อยๆพี่น้องเพราะว่าอย่างเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ อ่าเวลาส่วนมากก็จะจะอยู่บนเวทีเนาะแล้วก็อยู่หน้าเวทีนะครับหลังจากนั้นก็สิเห็นเรื่อยๆแหละพี่น้องเมืองบ่หวาดบ่ไหวดอกแล้วก็ จะร่วมแสดงความยินดีกับศิลปินแล้วก็อ่าสมาชิกทุกคนที่อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่หวาดบ่ไหวแน่นอน น้องอุ๋งอิ๋งวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งวันที่สิบสามเนาะครับ ก็มีการมอบให้อีหล่า นะครับ ก็บ่แม่นน้อยอ๋ออีกเรื่องนึงครับอีกเรื่องนึงที่ผมลืมอ่าฝากขอบคุณเพิ่นนะครับขอบคุณที่มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นมอบไมค์ หลักแสนให้อีหล่าเนาะบ่แม่นที่ในงานวันเกิดที่ว่าอ่าเล่น อ่ารายการแมวล่าอยู่ที่โดมเลยครับเด้อตัวนี้อยู่ที่อยู่ที่เวทีอ่าเมื่อคืนนี่นะครับเนาะที่เป็น อ่าปิดฤดูกาลเมื่อคืนนี่แหละวันคืนวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี่แหละเนาะครับเนาะ มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมอบ ไมค์เงินแสนให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับโอ้ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆก็น่าจะเป็นไมค์ลอยนะครับน่าจะเป็นไมค์ลอยนะครับเพราะว่าเห็นเสี่ยนนท์เพิ่นหิวมาเอ่อก็บอกใหญ่เลย <laughs> นะครับน่าจะเป็นไมค์ลอยหรือถ้าเป็นไมค์หูก็ ก็คงสิคงสิใหญ่อีหลีนะครับคงสิแบบว่าเสียงสุดยอดนะครับ นะครับก็ขอบคุณนะครับเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนคลิปหน้าถ้า ถ้าติดตามถ้าชมเมืองว่าบ่าวชนเสียเอาเรื่องหยังมานำเสนอเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวชนนำแน่คลิปนี้บ่าวชน กราบลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ